สวัสดีค่ะ ชื่อหนิง เป็นผู้ใช้เครื่องนวดเข่า Easelax ค่ะ ก็เราบ่นปวดเข่าบ่อยๆ พอลูกสาวได้ยินเขาก็เลยไปซื้อเครื่องนวดเข่ามาให้ใช้ อาการที่เป็นเนี่ยเวลาเราเดินขึ้นลงบันไดจะรู้สึกเสียวแป๊บๆ แล้วก็ หัวเข่ามันจะมีเสียงดังกึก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 มีอาการแบบเจ็บแป๊บๆ เสียวแป๊บๆด้วยนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยเข่าบวมเลยนะคะ เป็นมานานนะคะ เกือบปีได้แล้วอะค่ะ ไปหาหมอกินยาก็ยังไม่หายเลย พอหยุดกินยาอาการปวดก็กลับมาอีก เราก็คิดว่าถ้าเรายังกินยาเยอะๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ไตพังได้นะคะ ตั้งแต่ลูกสาวซื้อเครื่องนี้มาให้ใช้นะคะ ใช้ทุกวันเลยค่ะ ตอนว่างก็ใช้ตลอด มันดีทุกครั้งที่ใช้เลยนะคะ เจ้าเครื่องเนี้ยมันดีจริงๆนะคะ เครื่องนวดเข่า Easelax เนี่ยค่ะ เขามีถุงลมบีบนวด แล้วก็มีความร้อนที่สั่นได้ ใช้แล้วจะรู้สึกว่าผ่อนคลาย อาการปวดเข่าก็หายไปเลยค่ะ มันเหมือนว่าเราได้ทำกายภาพบำบัดนะคะ หลังทำแล้วเข่าจะรู้สึกมันโล่ง มันเบาสบาย แล้วยิ่งเวลานั่งดูทีวีไปด้วย แล้วก็เปิดเจ้าเครื่องนี้นวดไปด้วย เพลินเลยนะคะ ก็ใช้มาประมาณ 3 เดือนได้ละ เอาจริงๆนะ คือเข่าเนี่ยหายบวม เวลาเราขึ้นลงบันไดเนี่ยก็คล่องตัวขึ้น ไม่มีอาการเจ็บปวดแป๊บๆหรือเข่าดังกึกๆให้ได้ยินอีกเลยอะค่ะ เหมือนเราได้เข่าใหม่กลับมาอีกครั้งหนึ่งถูกใจแล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ